สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ ช่างต้นแบบสะออนตะลอนทวัร์นะครับ วันนี้ก็เรารื้อห้องเกียร์ของ ตัว M8540 นะครับ แล้วก็ จะมา แนะนำในเรื่องของการเอาลูกปืนนะครับ ที่อยู่ด้านในออกนะครับ แบบง่ายๆนะครับ นะฮะแบบง่ายๆเราไม่ต้องไปคิดยากเลยแบบง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็มีนายแบบนะครับ ช่างเกียรติศักดิ์ นะฮะ มา เป็นพรีเซนเตอร์ในการที่จะเอาลูกปืนตัวนี้ออกนะครับนะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เชิญชมกันนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนตัวที่อยู่ด้านในเห็นไหมฮะตัวนั้นมันแตกมันคอนะครับ เห็นไหมฮะแตกคอเลยได้ยินเสียงชัดเจน นะครับ ทีนี้บางคนอาจจะใช้เชื่อมอาจจะใช้อะไรนะครับ แต่ตอนนั้นก็อาจจะมีสะเก็ดไฟทำให้เกิด ไฟลุกไหม้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะนำลูกปืนตัวนั้นออกมา ตัวนี้ก็เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ซึ่งเราจะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ขยำให้เปียก นะครับ ขยำให้เปียกเต็มที่เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำกระดาษตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไปใน รูลูกปืนนะฮะ ยัดเข้าไปในรูลูกปืนนะครับ ดูนะครับ ยัดเข้าไปนะฮะยัดให้แน่นก่อนนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นวิธีการนำลูกปืนออกง่ายโดยที่ ตัวรถไม่เสียหายนะครับนะฮะเราก็ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไป ซึ่งจริงๆลูกปืนตัวนี้นะมันออกง่ายๆนะครับ นะโดยปกติมันก็จะติดมากับเบ้านะครับ แต่ตอนนี้ไม่ติดแล้วครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เราก็จะใช้เหล็กส่งนะครับ เหล็กกลมๆนะฮะพร้อมกับค้อนนะครับ เราก็จะตี เดินเข้าไปนะครับค่อยๆค่อยๆตีดันเข้าไปนะครับ พอเราตีดันเข้าไปปั๊บนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่ชุบน้ำนะครับ มันก็จะดันเข้าไป ทดแทนนะครับ ตัวลูกปืนที่อยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็จะดันลูกปืนออกมานะครับ จะทำให้เราง่ายในการถอดลูกปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนปลายคลัตช์นะครับนะ วิธีการออกก็เช่นเดียวกันนะครับปลายคลัตช์ห้องเกียร์ลูกปืนที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ อยู่ในเบ้าที่ออกแบบนี้นะครับ ก็ ให้ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายคนนะครับ ได้นำ ออกมาแบบนี้นะครับ พอเราตีแล้วมันก็จะดันออกมาเห็นไหมครับ ดันออกมาแล้วแล้วเราก็จะยัดเข้าไปอีกนะครับ นะยัดเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะเราก็จะยัดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำนะครับ แล้วก็ปั้นนะครับ ให้ยุ่ยนะครับนะฮะให้ยุ่ย แล้วก็ตอกไปช้าๆนะครับ มันก็จะดันออกมาตอนนี้ไปถึงด้านในแล้วครับนะต่อไปถึงด้านในแล้ว ลูกปืน ตัวกระดาษเนี่ยก็จะไปอัด ตรง ฐานล่างของตัวลูกปืนนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็จะดันลูกปืนออกมานะครับ นี่เป็นในส่วนของการ ดัดตัวนี้นะครับ นะฮะเราก็จะ ค่อยๆยัดกระดาษหนังสือพิมพ์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะทำตัวนี้ทำไม่ยากนะครับนะฮะ ลูกค้าท่านใดหรือว่าท่านใดที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นะการนำลูกปืนตัวนี้ออกมานะครับตอนนี้ นะพรีเซนเตอร์ของเรากำลังจะหาตัวตอกที่ใหญ่นิดนึง นะครับใหญ่นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะได้อัดเข้าไปง่ายๆนะครับ พอมันใหญ่ไปมั้ย
พอดี
พอดีไหม
พอดีครับ
พอดี โอเคนะครับเพื่อที่จะอัดได้เต็มที่ นะฮะ มันแน่นไปแน่นไปเอากระดาษตัวนั้นเสริม แน่นไปนะครับ
นิดนึงพอดี
เป็นการเอาลูกปืน เขาเรียกว่าลูกปืนชุดเกียร์ชัตเทิลนะครับเดินหน้าถอยหลังออกจากเบ้านะครับ นะฮะ ตอนนี้ขยับมาได้เกือบจะสุดแล้วนะฮะ แต่การตีมันจะแคบไปนิดนึง นะต้องตีนะครับเพราะว่า
เลือดมาจากไหนวะนี่
ช่างกล้องมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ทำให้ของขวางนิดนึง
ออกแล้ว
นะจะออกแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะออกแล้วนะครับ มันเบียดกระดาษอยู่ นะตอนนั้นจะเบียดกระดาษนิดนึงมันแน่นเกินไป เคาะซ้ายเคาะขวานี่เคาะออก เราก็จะใช้เหล็กที่พอดีพอดีหน่อยนะครับ
นี่เหล็กใหญ่เกิน
นะ ไม่ชิดเกินไปนะครับ หล่นมาแล้วนะครับเห็นไหม ตอนนี้หล่นมาแล้วนะครับ นะ กระดาษหนังสือพิมพ์จะไปรองที่ฐานตัวลูกปืนแล้วก็จะดันตัวนี้ออกมานะครับเป็นตัวลูกปืนตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับนี่คือการแนะนำวิธีการเอาลูกปืนออกจาก เสื้อลูกปืนที่อยู่ด้านในนะครับนะ เราไม่ต้องไปเชื่อมอะไรมากๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามก็กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ